วันนี้เราจะมาเต้นดู
หนึ่งวางสองชี้สามสี่เดินห้า หก
ซ้ายก่อน
เจ็ดซ้ายอ่าอ่าอ่า
อ่า เอออย่างนั้นเลย
ไปเลยสองชั่วโมง
ไม่เอาดิ
สองชั่วโมงเลยท่านี้
When I buy the things I like, dollar dollars dropping on my ass tonight.
โอ้โหดีแล้วหัวเราะทำไม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถา
อ้าวบี้
ขอแบบเพี้ยน
กูจะถาแล้ว
ถาพี่แบบเพี้ยน ถา
บี้
ไม่โอ๊ยเราต้องเพี้ยนทำไมก่อนเรามาทำอะไรกันคะ
ก็คือวันนี้เรามาก็คือดูจากเอาฟิตเป็นไง
นักเต้นทีมชาติ
นักเต้นนักเต้นหนึ่งวันนี้เราจะมาเต้นดูเสียงแผ่วเลย
มาลองเต้นหนึ่งชั่วโมงเต้นมันนี่
บิดที่ห้าหก แตะขาห้า ใช่มันมันแตะห้า ยกขาขึ้น โอเคเชื่อแล้วมันตาม skill เนาะ
หนูรู้ว่าอันเนี้ย
เออ
มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะที่ชอบชวนเราทำอะไรที่เราแบบไม่ถนัดอะแล้วนั่นก็คือ แกเสมอแกเสมอ
กลัว เออก็คือเราจะมา
cover เป็น
ลิซ่า
เอ้ยน้องเจ้าของเรา
ลาลาลิซ่าหลังจากที่ เรา react ไปไง
อ๋
แต่อันนั้นเรา
อ
react เพลงลาลิสาแต่อันนี้รู้สึกว่าเขาจะให้เรามา
อ่า
มันนี่
ซึ่งมันแบบมันยากกว่าลาลิซ่าอีกนะอ่ะแกเต้นได้อยู่แล้ว
เออมันน่าจะยาก เป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วแต่ว่าเพลงนี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันยาก
อ่า แล้วถ้าแกเอาฉันล่ะ
วันนี้เราจะมาเริ่มพร้อมกันซึ่งวันนี้ยังไงคะ
เน้นว่าพิมฐาละกัน เราจะ challenge ดูว่าในหนึ่งชั่วโมงจะสามารถเต้นได้ไหม
โอ๊ยรู้ป่ะรู้ป่ะรู้ป่ะสถิติที่เคยไปเต้นมาสองโรงเรียนนะโรงเรียนแรกรักติดไซเรนน่าจะประมาณก่อนเที่ยงอะเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งยังไม่ได้เลยแล้วแล้วข้ามข้ามข้ามท่อนเนี่ยกับอีกโรงเรียนหนึ่งไปเต้นโรเซ่ท่าใน
เต้นได้ไหม
TikTok อะสิบวิตั้งแต่ก่อนเที่ยงถึงหกโมงเย็นเหมือนกัน
เก่งว่ะ
ได้ยินว่าฮะ
เก่งว่ะทำได้ไงวะ
หมายถึงกูเหรอ
หมายถึงแบบเออนานขนาดนั้นทำได้ไงวะ
อ้าวเหรอ โอ๊ยแล้ววันนี้หนึ่งชั่วโมงเต้นมันนี่
สิบวิ อะไรไหม
อะไรไหม
พร้อมแหละหนาว
โอ้แอร์หนาวมากต้องเต้นแล้วล่ะตอนเนี้ยไป Let's go let's go let's go
Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this stuff so yummy, yeah. Twerking, twerking, when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
ยังไงยัง เป็นยังไง
นี่ว่าดูดีนะ
เหรอ
พูดดีไว้ก่อน เดี๋ยว
<laughs> วงการบันเทิงอะเนาะขอบคุณทีมตัดต่อไว้นะที่นี้เลยค่ะอ๋อยังเหรออ๋อเหรอเปิดด้วยอะไรแบบดีๆอืม
วงการบันเทิง เฮ้ย อย่าเพิ่งเฉลยเขาสิ เออ ก็คือเมื่อกี้ที่เห็นแล้วว่าเอ็ม วี ของเราที่เต้นออกมาเนี่ยลิซ่าไหมลิซ่านะ
ก็ได้อยู่
แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยอยากให้เห็นมาก ก็คือเดี๋ยววันนี้จะโชว์เบื้องหลังให้ดูว่าคุณครูก็คือร้องไห้แล้วตอนที่สอนวันนี้ กูอ่านจากหน้าครูอยู่ว่าแบบ เออ เอาเถอะ
ไม่ก็ออกตัวไปแล้วว่าการเต้นมันแบบสิ่งที่ไม่ถนัดไง
ก็คือเดี๋ยวให้ลองไปดูกันเนาะว่าแบบเบื้องหลังเนี่ยเป็นยังไง ก็ให้ดูว่าเออวงการบันเทิงเนาะที่เห็นตัดต่อ สวัสดีคุณครูก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีคุณครู
สวัสดีคร
ค่ะ
เต้ยค่
ับ สวัสดี
คุณครูชื่อ
ะ
ครับ
อะไรนะคะ
ชื่อเต้ยครับ สอนที่ The Movement Studio
วันนี้ยังไงดี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพิมฐาและแบมบี้
โอเคครับ
ให้บอกก่อนว่า คือเพื่อนเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีจังหวะใน
ในหัวใจเหรอ
ในหัวใจเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่พยายามแล้วค่ะพยายามแล้วเคยให้คุณครูแบบมา
ใช่ใช่ พยายามแล้ว
สอนแล้ว
สอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยใช้เวลาสั้นขนาดนี้วันนี้เรามีเว
อ่า
อ่า
ลาแค่ประมาณชั่วโมงกว่าทุกที่ประมาณวันกว่าๆครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย
วันกว่าๆโอเค เป็นอะไรที่ challenge คุณครูด้วยเหมือนกันนี่
อ่า
skill จะเยอะกว่าใช่ไหมพูดง่ายๆอ่
อาจจะเยอะกว่าหน่อยนึง
เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะ
า
อาจจะเยอะกว่านิดนึง
กว่าเขาก็เป็นคุณครูคนแรกของพิมฐาเองค่ะ
ให้คุณครู
อ่ะ
ใช่ปะวะ
แบบเต้นให้ดูสักรอบก่อนนะคะจะได้เห็นภาพ
เออเออเออ
เอาไหม
ใช่
ได้ให้ครู
อ่าฮุกฮุ
เออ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 
เต้นให้ดูก่อน
กฮุกมา
Keep on falling
เอาไป
ค่ะแรก นี่ไง อ๋อท่านี้ กลัวไม่จบพร้อมนะ เอาแล้วและเจ็ดแล้วแปดแล้ว
และจำไว้นะ
แล้วเสร็จแล้วแบบ
อ่ะ trick trick ของการจำท่าคือเราอ่ะต้องนับไปด้วยหรือว่าบางท่าเนี่ยมันจะขึ้นเป็น beat ให้เราจำเป็น beat เหมือนเราร้องเพลงอ่ะเมื่อไหร่ที่เราจำจังหวะแล้วก็
ค่ะ
beat ที่เราพูดออกมาได้อ่ะท่ามันจะออกมากับ beat ห้าหกเจ็ดแปดและจุ่มและจุ่มโอเคทีนี้ขาเอาไปเอาไปเหยียบไว้แล้วเปิดส้นออกพุ่งอย่างนี้
อ๋อ
ฟุ่ม
ห้าหกเจ็ดแปดพุ่ง
ฮะ
ฟุ่ม
น้ำหนักจะไปถ่ายเทฝั่งขวาโอเคหกเจ็ดแปด อ่ะใกล้แล้วเอาแขนเลยนะแขนเป็นม้วนเข้าม้วนเข้าและ อ่าทีนี้พร้อมขาเป็น ห้า หกและเจ็ด
ยังไงอะยก
เหมือนกันที่เรา
ยกอันนี้พร้อมอันนี้เหรอ
ยก ยกขึ้นปึ้มและลงและลงไหนขอดูพี่แอมมี่ครับห้าไปเอออันนี้ครบอ่ะไหนขอดูแบบ นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้เลย
อ๋อโอเค
อ่าต่อไปมันจะ
เกือบอะไร
drop
เพิ่งถึง drop อีกเหรอคะ
เพิ่งถึง drop ครับเพิ่งเริ่มได้สองท่าครับวางขาซ้าย พร้อมปล่อยมือนะขาซ้ายกระโดดตุ้มต่อเลยนะ เป็นวางขาขวาพร้อมชี้ลงปุ้ม ชี้ลงชี้เพื่อไปต่อเราจะไม่ค้างโอเคทีนี้สี่ขากลับไปที่เดิมปุ้มแต่แขนจะเป็นอย่างนี้นะ วนขวาขึ้น ตึงเลยแล้วก็งอเข้ามาหากัน อีกรอบหนึ่งนะ
ไม่สองมือเหรอ ไม่เห็นมือขวา
ไม่ใช่วนสี่บิดที่ห้าหก ไม่ไม่ โอเคเชื่อแล้วมันตาม skill เนาะ
หนูรู้ว่าอันเนี้ย
มันแค่แค่ไม่ต้องมองแบบนี้เลยก็คือแบบมันแชทตอนแรกมันจะหนักขวาแล้วมันก็จะเริ่มหนักซ้ายแล้วนี่แบบ เอ๊ะยังไง สาม
สาม
วนสี่ทีนี้จังหวะที่ห้ามีแตะขาห้า ใช่มันมันแตะห้า ยกขาขึ้น พอพอดูดิ
อย่างนี้
อ่ะปุ๊บไปวนปุ๊บแตะแตะเนี่ยแบบนี้
อ่ะลองลองทำได้ก่อนเร็ว งี้งี้อ่ะเอามาใหม่เอามาใหม่งี้กลับมาวนงี้นี้
ปุ๊บวน แอน นี้
พอมึงวนงี้ปุ๊บพอลงก็ตึ๊ดตึ๊ด
คือขามันได้แล้วแขนมันไม่ไปไง ลองอ่ะลองลองแตะก่อนลองแตะแล้วก็แบบขวาซ้ายขวาซ้ายอ่ะอ่ะ
อ่ะเอออย่างงี้ทำงี้ดิ อ่ะ เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้น
อ่ะ ไปเลยสองชั่วโมง
เต้นแอโรบิก
สองชั่วโมงเลยท่านี้
อ่ะแล้วโยกโยกโยกเอาโยกเอาตึงตึง
ใช่ ตุ้ม
เออแค่นั้นพอพอละ
ต่อต่อเลยได้ไหม
ได้
ท่าต่อไปนะวนขวามาลากมาแล้วก็ยกขาพร้อมกับแขนซ้าย ฟึบ เราเหมือนกับการที่เราเอาสะโพกอ่ะมีคนดึงปุ้งปุ้งเหมือนเราดึงใช่ดึงขึ้นห้าหกเจ็ดแปดดึงดึงอ่า
เฮ้ยท่านี้ตรงแล้วท่านี้
ก็คือเปิดมานะ
อันนี้ต้องได้แล้ว
เปิดมาอย่างนี้นะปุ้งแล้วพิมพ์เท้าอย่างนี้เลยนะ ปุ้งปุ้ง เจ็ดขึ้นแปดและหนึ่งวางสอง โอเคชี้ที่สาม เอาเอาแล้ว
ไปทางนี้
ใช่
เลย
แล้วก็ชี้ด้วยใช่หนึ่งวางสองชี้สามสี่เดินห้า
ขอซ้ายก่อน
หก เจ็ดเราห้ามเดินแขนและขาฝั่งเดียวกันไม่งั้นจะมี
ปกติกูเดินแบบนี้
สี่ไปห้า หกเจ็ดโอเค แล้วก็แปดใกล้จบแล้ว
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
จริง ใกล้จบประโยคที่สองมันมีเจ็ดสิบประโยค เดี๋ยว
ยกไหวยกไหวยกไหว
สะบัดครั้งแรกครั้งที่สองกำไว้แล้วก็โยนไปฟุ่ม โอเคก้มลงมายกขึ้นมาไปฟุ้ง ฟุ้งเออห้า หก เจ็ดแปดสั่นไปเลย ใกล้จบแล้วอันนี้ของจริง
เงียบดิมันไม่
ปุ้งเข้ามาทั้งตัวหนึ่งใช่ หนึ่ง สอง
หนึ่ง
ดูข้างหลังยังรู้เลยอ่ะ เจ็ดซ้ายแปดต่อยหนึ่งลงสองปุ้ม up ตัวขึ้นมาด้วยอีกรอบหนึ่งนะห้าหกเจ็ดแปด up up อ่าทีนี้มือก็จะเป็นแค่ อย่างนี้สามสี่และ ห้า หก เจ็ดโพสแปด
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เข้าเพลงปุ๊บ ทุกอย่างจะกลับมาเริ่มใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ทันอ่ะ มันเร็วมากเลย
เปิดหนึ่งสองชี้สามบนสี่ขวาห้าซ้ายหกไปเจ็ดดอกแปด ตรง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 มามีแอน right ลง and ตึงตึง and ปัดปัดปัด and โพส โอเคถ้าเกิดจะถ่ายคลิปก็คือติดกล้องมาตรงนี้นะ คือแบมบี้มองนี้ได้แต่ว่าพิมฐาจะมองไหล่เต้ยพิมฐาแบบ อะไรเงี้ย โอเค สามสี่ห้าหก drop ส่งมานี้
จำไม่ได้
ลง ลงลงและลงไป ส่งไหลลงไปปัดปัดไปชนชนซ้ายขวาตรง and ลง and ส้มส้มส้ม and พ้น
ไม่ถนัดอ่ะ
แต่เก่งนะโอ้เก่งเหมือนกันวันนี้
ตัวเก่ง
ชื่นชมคุณครูว่ามีความอดทนมาก
จริง
ก็วันนี้ก็คือขอบคุณคุณครูเต้ยมากๆขอบคุณเนาะให้ครูเต้ยฝากแบบว่าที่นี่หน่อยเผื่อใครสนใจมาเรียนนะคะ
ขอบคุณคุณเตยมากค่ะ
ก็ The Movement Studio นะครับอยู่ที่
อืม
อาร์ ซี เอ ครับ ก็มีสอนเต้นทุกสไตล์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Hip Hop Cover หรือว่า Choreograph ใครอยากถ่ายคลิปหรือว่าอะไรอย่างนี้มา เรามีทั้ง Dancer Backup มีครบเลยนะ
อ่
มีหมดเลย
โอ
า
วันไหนอยากเป็นลิ้ซ่าแบบ อย่างนี้เราเราก็มี backup ให้ อยากมีแฝดคาวอเรามีให้
อ๋อเหรอคะ
เอ้
ใช่เรา cover ยัน
อ๋อ
ย
backup ได้เลยใช่
เอ้ยต้องมาแล้วแหละทำคอนเท
เออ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 
ต้องลองมา
นต์
เออน่าสนใจ
เรียนดูครับ
อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือมาลองเต้นแหละ ถ้าให้พิมถามา
อืม
โอเค
challenge ก็คือน่าจะ fail <laughs> แต่ภาพออกมาสวย
ฝึกอีกเยอะ
เราต้องขอบคุณ editor ของเรา
อ่
โอเค
ที่ตัดตัดต่อมาสวยงามมาก
า
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณสถานที่เนาะ The Movement Studio แล้วขอบคุณครูเต้
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณเตยด้วยค่ะ
ยมากนะคะ
ับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ก็เดี๋ยวคราวห
ครับ
ะ
น้าอยากให้ถากับบี้ไปทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
จ้าบ๊ายบายจ้าจาน